นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมหน่วยขึ้นตรงกอรมน แก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งเป้าปราบปรามในระยะเร่งด่วนโดยให้จังหวัดร้อยเอ็ดกับจังหวัดน่านเป็นโมเดลจังหวัดสีขาว นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมหน่วยขึ้นตรงกอรมน วาระพิเศษว่าได้เน้นย้ำนโยบายที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้ทั้งเรื่องที่ดินทำกินคนไร้ที่พึ่งการเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจและผู้ป่วยจิตเวชจากการติดยาเสพติดที่กองทัพดูแลอยู่ ทั้งนี้เรื่องปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนรัฐบาลจะใช้จังหวัดร้อยเอ็ดกับจังหวัดน่านเป็นโมเดลในการแก้ไขปัญหาให้เป็นจังหวัดสีขาวปลอดยาเสพติดภายในสามเดือนและขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันทำงานระหว่างกองทัพตำรวจปปส.กระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขเพื่อขจัดปัญหายาเสพติดที่เป็นปัญหาใหญ่นี้ออกไปจากสังคมไทย
เพราะว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ ซึ่ง มีการประชุมลงไปแล้วก็มีการติดตามลงพื้นที่ในหลาย ๆ จังหวัดในภาคอีสานและก็ภาคเหนือนะครับ ซึ่งเราจะใช้จังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดน่านเป็นโมเดลในการแก้ไขปัญหาให้เป็นจังหวัดสีขาวโดยปราศจากยาเสพติดภายใน สาม เดือน นะครับ ก็ขอให้การทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพตำรวจปปส สาธารณสุข มหาดไทยนะครับ เหล่านี้ให้ไปให้ทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการเพื่อ ขจัดปัญหาใหญ่อันนี้ให้ออกไปจากสังคมไทยให้หมดครับ